วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับวันศุกร์นะฮะวันแห่งความสุขที่สำคัญนะวันนี้วันที่ฤกษ์ดีมากๆ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับวันนี้ฮะทางพี่นานาเองก็มารับรถนะฮะสุดหล่อนะฮะน้อง Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ Facelift คันนี้บอกเลยครับว่าคันนี้สภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากป้ายแดงผมใหม่น้อยมากๆ สภาพกริบสุดๆฮะพี่นาครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกับพี่นาเพิ่มเติมนะคะว่ารู้จักร้าน โฟร์ King เราได้อย่างไรแล้วเหตุผลอะไรฮะทำไมถึงตัดสินใจรับน้อง ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ กลับในวันนี้สักครู่พบกันครับ เรามาคุยกับพี่นาเพิ่มเติมนะครับว่าพี่นาเองเนี่ยรู้จักร้าน โฟร์ King เราได้อย่างไร แล้วเหตุผลอะไรนะฮะทำไมถึงตัดสินใจนะครับรับน้อง
อือฮึ
ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ กลับบ้านในวันนี้โอเคพี่นาพี่นาเองรู้จักร้าน โฟร์ King เราได้อย่างไรนะ
ต้องบอกเลยว่าเราเล่น TikTok
อ่า
อ่า เลื่อนไปเจอเจอพี่ท็อปพอดี แล้วก็กำลังรีวิวรถคันที่เราซื้อพอดี
<laughs> อ่าฮะ
อ่าแล้วพอเราเข้าไปดูปุ๊บหุ้ยรถสภาพคือแบบน่าสนใจ
อืมอืมอืม
ก็เลยทำให้ติดต่อพี่ท็อปเข้ามา
เอาอย่างนี้เอาจริงๆคือพอดูจาก TikTok เนี่ยมันเห็นแค่รูปเห็นแค่ภาพเคลื่อนไหวถูกไหมแล้วเห็นสิ่งจากที่เขาพูดเอาจริงครั้งแรกเชื่อไหมว่ารถแบบเนี้ยมันจะมีไมล์น้อยๆแล้วก็สวยแบบนี้จริงๆจากที่เห็นใน
อือหือ ใช่ ใช่ค่ะ
TikTok ครั้งแรก
นั่นแหละทำให้เราแบบว่าอยากมาดูที่โชว์รูม
เป็น question อ่าอ่ามาดูซิว่าเหมือนของจริงตรงปกไหม
ใช่ มาดู ใช่เขาพูดตรงหรือเปล่าจริงไหม
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพอมาเห็นรถปุ๊บก็ อืม
ทุกอย่างตรงตามในใน
ทุกอย่างเป๊ะ
TikTok
รีวิวเลยเป๊ะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ผิดเพี้ยนเลยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอ่ะแล้วทีนี้อ่ะโอเคอ่ะเห็นจาก TikTok แล้วอ่ะตัดสินใจเข้ามาแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ทีนี้ปัญหาคือพี่นายเองไม่ได้อยู่กรุงเทพนี่ใช่ไหม
อ่าไปไปมามาทำงานค่ะทำเพราะทำงานที่นี่ใช่ค่ะ
ไปมาอ่ะระหว่างลพบุรีกรุงเทพโอเคอ่ะทีนี้อ่ะพอมาดูรถเสร็จปุ๊บวันนั้น
ค่ะ
สะดุดอะไรทำไมถึงตัดสินใจที่จะรับน้องกลับบ้าน
จอดรถปุ๊บ มาถึงที่โฟคิงปั๊บ ก็ขอดูรถคันนี้เลย
อืม
พี่ท็อปเปิดประตูปุ๊บ โอ้โห แบบ มันคือใหม่ มันคือใหม่อ่ะ
อืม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 
มันใหม่คือถ้าจะถ้าเทียบจากร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ไปเลย
อืม
เก้าสิบเก้าสิบ up ด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมันใหม่มากจนเรารู้สึกว่า อุ้ยก่อนที่จะมาดูตรงนี้เราก็พูดตรงๆว่าเราก็ต้องไปเปรียบเทียบจากที่อื่นเนาะ
อ่ะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
พอมาเห็นนี่คือแบบ คือว้าวอ่ะ
อืม
คือว้าวคือมีความรู้สึกในใจคือแบบ ฉันต้องได้คันนี้
<laughs> นี่เหรอของฉันใช่ไหม
<laughs> ฉัน อะไรเนี่ยนี่คือของฉันอะไรอย่างเงี้ยคือมันใหม่จริงๆค่ะใหม่แล้วก็พี่ท็อปก็มีการ
อืมอืมอืม โอเค
เอ่อเขาเรียกอะไรอธิบายแล้วก็แนะนำนู่นนี่นั่น คือทุกอย่างมันใหม่แล้วก็มันเหมือนเราได้รถใหม่จริง ๆ
อืม
คือมันเป๊ะจากที่รีวิวอย่างที่บอกเมื่อกี้
อืมอืม
ใหม่น้อยด้วยสภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
คลิกมาก
มันกริบมากมันก็เลยแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า ต้องเอาค่ะ
ต้องโดนแล้วใช่ไหม
ต้องโดนแล้วค่ะ
ต้องโดนแล้วโอเค
ต้องโดนแล้ว
นะครับท่านผู้ชมฮะก็นี่อย่างพี่นาเองนะครับก็เป็นหนึ่งนะฮะในลูกค้านะหลายๆที่อาจจะเห็นจากสื่อออนไลน์นะครับเพราะทางร้านเองก็จะมีสื่อออนไลน์เนี่ยเกือบเกือบทุกช่องทางนะอย่างตอนเนี้ยก็มีสื่อ
ค่ะ ค่ะ
TikTok นะฮะที่เรามีการเริ่มทำนะครับแล้วพี่นาเองก็เห็นข้อมูลจาก TikTok ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูซิว่าของจริงเป็นอย่างนั้นไหมเพราะที่ผ่านมาพี่นาเองก็เดินดูมาหลายคันแล้วแต่ละคันก็ไม่อาจจะไม่ได้สวยเท่านี้นะครับไม่อาจจะเยอะกว่านี้นะครับตรงนั้นแต่ท้ายที่สุดโอเคพอเจอปุ๊บเนื้อคู่ใช่เลยทีนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยพี่นาบอกโอเคชอบและฉันอยากแต่งงานกับคันนี้แน่ๆและฉันจะ
ใช่ ต้องสู่ขอ
สู่ขอเธอแต่แต่
อือหือ
ยังแอบมีกลับไปคิดก่อนตอนแรกบอกว่าจะขอเวลาคิดสักสามวันห้าวัน
อือหือ
แต่ท้ายที่สุดประมาณแค่ไม่กี่ชั่วโมง
สองสองเออไม่กี่ชั่วโมงใช่ใช่
แป๊บเดียวขับรถยังไม่ถึงไหนเลยทำไมถึงรีบตัดสินใจเร็วขนาดนั้น
ใช่ นาคิดว่ามันไม่มีอีกแล้วนะในส่วนตัวนาคิดเพราะว่าต้องบอกไม่จริงๆแค่เจ็ดพันอะ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วสภาพขนาดเนี้ยคือมันไม่ควรพลาดอะมันคือมันไม่รู้สิมันมีความรู้สึกว่าเออฉันมันต้องเป็นของฉันน่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะไปดูที่อื่นมาอย่างเงี้ยมันไม่มีไมล์เท่านี้เลยมัน
อืมอืมอืม อืม
ที่อื่นจะหลักห้าหลักขึ้น
อ่าอ่าอ่า
หลักหมื่นขึ้นอยู่แล้วถูกไหมคะ
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่ได้ละเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวคนอื่นมาเอาของเราเราต้อง
พลาดนี่ <laughs> ร้องไห้เสียใจแย่
ใช่ คือคิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะเราตอนแรกก็อยากจะกลับไปทบทวนให้เยอะกว่านี้หรือว่าเฮ้ยเราจะลองเปิดโอกาสลองไปดูที่อื่นอันนี้ก็พูดตรงๆแต่พอ
โอเค อืมอืมอืม อ่าเป็นเรื่องปกติ
พออย่างนี้ปุ๊บ มันมันโดนหมดเลยอ่ะมันหาข้อติไม่ได้อันนี้พูดตรงๆค่ะมันหาข้อติไม่ได้ไม่น้อยสภาพดีบริการดีแล้วที่โชว์รูมแล้วที่ทางโฟคิงเองก็
อืมอืมอืม
take care ดีมากให้ข้อมูลดีมากก็เลยตัดสินใจจองเลยค่ะแล้วก็ซื้อเลย
อ่ะยังไม่ทันจะข้ามวันเลย
<laughs> ยังไม่ข้ามวันค่ะค่ะ
นะฮะ โอเคนะครับทางด้านเพื่อนก็คือนี่เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างโฟคิงเองเนี่ยเราเองพยายามนะครับหารถที่สภาพดีที่สุดนะครับไมล์น้อยที่สุดแล้วการันตีว่าทุกคันเป็นไมล์แท้ๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วเกิดว่ามีการตรวจสอบเจอนะครับว่ารถมีการพลิกคว่ำนะฮะจมน้ำนะฮะหรือว่ามีการชนหนักเนี่ยทางร้านเรายังรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ลูกค้าส่วนใหญ่ไว้วางใจนะฮะให้ทางโฟคิงเราเนี่ยบริการนะครับขอบคุณพี่นามากนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับโอเคท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจรถนะฮะสวยๆคุณภาพดีไมล์น้อยๆไมล์แท้ๆติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ